ครับค่าดูแลทำความครับค่าดูแลทำความครับ
ทำไมไม่หลบอ่ะ
กรา
สิ่งทอง
บ แฟนบึงกา
ลูกชาย
รเดินทางมาไกล
นาย
วันนี้ตั้งใจมาช่วย
ก็ขอให้รางวัลมึงแล้วน่ะ
ฮะ
นั่นแหละสามคืนนะห้าร้อย
โอ้สามคืนห้าร้อย
<laughs>
มึงไปบอกเขาเหรอว่าราคาเหมาอะ
โอ้ยตลกก็ลำสวยซะด้วยครับนี่
อุ้ย ไม่ต้องสวยต้องเสยกันแล้ว
อ่าตอนนี้ศิลปินบางส่วนก็ นำไม้บุญไม้กุศลนะครับลงไปบอกบุญแล้วนะครับพี่น้อง รายได้เราก็จะถวายกับทางวัดปากกินรีเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าดูแลทำความครับ เฮ้ย
ทำไมไม่หลบอ่ะ
กรา
สิ่งทอง
บ แฟนบึงกา
ลูกชาย
รเดินทางมาไกล
นาย
วันนี้ตั้งใจมาช่วย
ก็ขอให้รางวัลมึงแล้วน่ะ
ฮะ
นั่นแหละสามคืนนะห้าร้อย
โอ้สามคืนห้าร้อย
<laughs>
มึงไปบอกเขาเหรอว่าราคาเหมาอะ
เอ้ยเดี๋ยวขอให้
เออเขาให้อยู่แล้ว
อย่าร้องชนกันไม่ได้เดี๋ยวแม่แม่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ฮะ อ่ะ
ร้องคนละคนละเที่ยว
จ้าจ้า
เดี๋ยวฉันร้องก่อนนะ
จ้า
อืม ถึงไหนนะ
บึงการจ้ะ
สิ่งทองลูกชายนายทหารมาอยู่ในบ้านทรงไทย แม่เป็นคุณหญิง พ่อก็ใหญ่ จะเดินไปไหน ก็โก้ พ่อนามว่าคุณ พาเมืองที่ ลุ่งเรืองก้าวหน้า สิ่งทองไม่มี ปัญหา ไม่มีใครหา ใครโห จะเดินไปไหน
อืม
ผู้หญิงก็มอง
ทำไมนะ
ก็เพราะ สิ่งทองมีเงิน
สุดยอด
ชอบเที่ยวเตลิดเพลิดเพลิน เพราะผม มีเงินอโค แต่มีน้อง นอกแถว เจ้าสิงแก้ว ขี้เมา น้องเมาเย็น เมาเช้า น้องกินเหล้า เป็นโล จำเป็นต้องด่า ว่าตีเพราะเรา เป็นพี่ คนโต ง
สุดยอดเพื่อน
พูดถึงแล้วมันก็น่า
เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า
อดห่วงมันน่าโมโหนะ
เราคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าขอบพระคุณเจ้าภาพ
เรื่องอะไร สอนโอ้โหดูดูสองคนแล้วอู้มาแล้วสนใจ
คุณสอนรามที่หาเรามาทำการแสดง
เขามาแก้บนเขา
เขามาแก้บน
เขาสมหวังไง
อ่ะพวกเรามาได้ใจเรากลับไปนี่เดี๋ยวรวยกันทั่วหน้าเลย
แปดร้อยกว่ากิโล
หัวหน้าเขาก็ดีนะเขาเปิดรีทรงรีสอร์ทให้นอนก็ดี
เออ ให้นอนกันฟรี
เนี่ยนอนเนี่ยเขาเปิดให้กูนอนตรงเนี้ย
ตรงไหนอ่ะ
หัวกว้างด้วยบิ๊ก
เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้รีสอร์ทชื่ออะไรรีสอร์ทกุฏิโพ
อะไรนะ
รีสอร์ทกุฏิโพ
อะไรวะ
ไอ้กุฏิหลวงพ่อ กุฏิหลวงพ่อ
โอ้ ว่าชื่อแปลกๆขอบคุณครับ
เออกุฏิโพ พูดให้ดูหรูไว้ก่อนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
อันนี้แฟนคลับเราตามมา
อ่ามาไกลด้วย
เฮ้ยมีแฟนคลับอยู่บึงกาฬนะ
เอ้ยมีแม่อยู่บึงกาฬบึงโขงหลงเนี่ยนะ
เออผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมนั่งเครื่องบินมาแม่ก็บอกคิดถึงลูกเบลเดี๋ยวมาหา
เฮ้ย ตายแล้วแม่มาครับครับ
แม่กูอยู่บึงกาฬ
แล้วเป็นไงอะตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
แกบอกว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันลูกเดี๋ยวแม่มาเที่ยวถ้ำนาคามึงเชื่อไหมบิ๊กตั้งแต่เมื่อวานแม่กูยังไม่ลงมาเลย
อ๋อ ฝนตกสิ
ว่าตอนนี้เป็นปุ๋ยไปแล้วล่ะ
<laughs> ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับโอ้มาไกลด้วยแล้วก็ให้รางวัล
ครับ เอามาไกลนี่โถแฟนคลับเรานี่ภาคอีสานก็มีบิ๊ก
มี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 ทุกภาค
ไปไหว้สินี่ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาไปมาแล้ว
เออ
กำลังเดินไปหน้าศาลมีคนขอถ่ายรูปกูด้วย
นั่นน่ะจำได้
ไอ้โถนี่ขอถ่ายรูปกูปั๊บสักพักหนึ่งนี่เอาตังค์กูไปสองร้อยให้รูปมาบาน
โอ้ใส่จานด้วยเหรอ
นั่นแน่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ของรางวัลจาก ติ๊กต็อก นะครับ
ขอบคุณ แฟนคลับ
ขอบคุณรางวัลจากออนไลน์นะครับตอนนี้ศิลปินลงไปด้านล่างนะครับ
ออนไลน์ ครับผม
เราไม่ได้เก็บค่าเก้าอี้เพราะว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมนั่งฟรีมาไกลๆด้วย
ครับ
นะครับงานนี้งานฟรีจริงๆงานบุญนะครับแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นพระป่าสามัคคีถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดป่ากินรีของเรา
รวมกันรวมกัน
แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับรางวัลจาก ติ๊กต็อก นะครับแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่บึง
อ่านุ่น
บึงโขงหลงด้วย ป่านนี้ยังมาไม่ถึงใส่หลงโขงไปแล้ว
เออ ต้องขอบคุณเจ้าภาพถ้าไม่มีเจ้าภาพเราคงไม่ได้มาที่นี่
ครับผม
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเลยที่ขับรถไกลมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามมาเชียร์มาชมกันนะครับตอนนี้ก็ร่วมบุญกันก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ ชีวิตฉัน สิงห์ทอง เป็นลูกของพ่อขุนผาเมืองแม่คุณหญิงนวลจันทร์
ครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณกุหลาบครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครั บ
ให้เอาเบลเบลเบลมีลอตเตอรี่มาด้วยเขารอให้อยู่
ขอบคุณ โอ้ยขอบคุณครับ
นะ อาจจะถูกรางวัลขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่เจเจแม่ดินแม่ปานีแม่นิดพี่อ้อม
ครับ
พี่วันขอบคุณครับขอบคุณพี่ออฟด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และก็มีเพื่อนสิงสถิต
ครับ
ที่อยู่กันมา
ชื่ออะไรนะ
สิงสถิต
นี่นะชื่อสิงห์สถิต
เออสิงห์ทองสิงสถิต
ทำไมให้มาสิงไกลจังล่ะเพื่อน
อ้าว เรามาเยือนที่นี่แล้วโอกาสหน้าอาจจะเป็นเจ้าภาพหาเรามาแสดงที่นี่อีก
ขอบคุณ